Paris ครับ ถ้านึกถึง Paris เหรอผมว่าอย่างแรกคือหอไอเฟล อย่างที่สองน่าจะเป็นเมืองมันหรือว่ารายละเอียดของคนหรือรายละเอียดของสิ่งต่างๆในเมืองนั้นนะมันมีมันมีรายละเอียดของความเป็น fashion อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นคนหมายถึงว่าวิถีการใช้ชีวิต บรรยากาศของคนที่นู่นอะไรอย่างงี้บ้างครับ ความสุขอะความสุขจริงๆมันก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนนะอย่างของผมผมก็รู้สึกว่าเราก็มีความสุขกับหลายๆอย่างการที่ได้ทำงานแสดงได้ทำงานร้องเพลงความสุขที่เราได้รับจากมันมันก็คนละแบบซึ่งมันก็ทดแทนกันไม่ได้อะไรเงี้ยเรา enjoy แล้วเราก็ มีความสุขที่ได้ทำมันทั้งสองอย่าง อะไรอย่างนี้มั้ง แล้วมาเจอกันที่งาน LANCÔME Happiness From Paris to Bangkok ที่ลานพาร์คพารากอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้นะครับ เจอกันนะครับ